สวัสดีครับ ชาว Socialcam ก็วันนี้จะมาเล่นกีตาร์ให้ฟังครับ นี่ กีตาร์ เอ๊กีตาร์ ก็ เคยฝึกอยู่เพลงหนึ่งเป็นแบบ จำเข้ามาครูพักรักจำเขาก็ไม่สอนหรอก เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบ เล่นยากมากใช้หลายคอร์ดจริงๆ แต่ ผมก็ ไม่อะไรมากครับ ก็ด้วยฝีมือและความเก่งกาจ ก็แค่มองก็เล่นได้ละ <laughs> เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งนะครับที่ คนหลายคนเขาเอาไปเล่นกันแล้วก็โดน <laughs> ก็ไอ้ผู้ทำฟังเพลงครับ ขอโฆษณาสักคนหนึ่งเพลง คือเพลงนี้เพราะมากจริง ต้องมาลองฟังกันดูนะครับ เดี๋ยวสามารถหาฟังกันได้ใน YouTube อะไรเงี้ย เพราะว่าเห็นศิลปินที่แบบดังๆเขาเล่นกัน โอเคครับ ไปฟังกันเลยดีกว่านะ ต้องดูอย่างเงี้ย ต้องดีๆ <coughs> โอเค 3 2 1 เฮ้ย ยังไม่ถนัดแต่หาท่าถนัดนะ โอเคครับ พร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วฟังไงนะครับ ไก่ออกไข่เป็นลูกไก่ กุ๊กกุ๊ก <laughs> ไม่ดัง เอาใหม่ เอาใหม่ ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง อันนี้จำเข้ามาครับ หาอะไรดีเดี๋ยวเลย มา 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 จะหาไหมเนี่ย ครั้งที่สอง เอาใหม่ 3 2 1 ไก่ออกไข่เป็นลูกไก่ กุ๊กกุ๊ก ล้ม กีตาร์ล้ม